สวัสดีค่ะ ฉันนำมาลาคงทงนะคะ อยู่ หมู่กาวปันเตก็มี สวนปาล์มอยู่ที่นี่อยู่
ครับสวัสดีครับ ผมบุญทวีไปก้าจ่วยครับ บ้านอยู่หมู่ที่แหลมโดด คนนุ่นปัดลุงนี่นะ
ครับ
และ
ปกติก็ ทำหน้าด้วยเนาะ
กำหน้าด้วยครับ
ครับใช้ผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีถูกตัวเลย
ถูกตัวเลย
ก่อนใช้ปาล์มที่นี่เป็นยังไงมั่งครับ
ค่ะคนนี้ก็ ใจพ้นไม่เต็มตีฉันคิดว่าไม่เต็มตีแต่ว่าปลดใจกูที่ขึ้นมาก็รู้สึกพอพอใจแล้วก็ภูมิใจมาก
อ่ะใครใครมาแนะนำครับ
แล้ว ค่ะคือน้องบุญทวีแนะนำค่ะ
อ่าตัดได้รอบนึงได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็รอบโคนก็ได้ไม่ถึงสองพันกิโลนะคะแต่รอบนี้ก็ได้สองพันแปดร้อยโลก็รู้สึกดีใจพอใจมากค่ะแล้วก็ยังคิดว่าจะใจอีกต่อไปค่ะ
โอเค <laughs> ก็สังเกตทางปาล์มมันจะเป็นยังไงมั่งรู้สึกว่าทางมันเคี้ยวสมบูรณ์ขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะมัน มันเคี้ยวแล้วก็มันจะนวลค่ะลูกบอกว่านวลแต่หงายแล้วก็ลูกรู้สึกว่าจะ
อ๋อ ครับ
ย้อยลายก็ย้อยขึ้นค่ะ
ครับ อ่ะพี่บุญทวีประทับใจยังไงมั่งที่ว่าพอมาแนะนำแล้วเจ้าของสวนรู้สึกว่าชายแล้วประทับใจครับเป็นยังไงมั่ง
ครับครับครับภูมิใจมากเลยครับเอ็นเขามี ความภูมิใจที่ว่าใจก้องมี คุณค่าคุณคุณภาพมาก เนี่ยมันใจพอใจกูที่จริงๆเลยเลย
ครับแต่ทีที่ในมือนี่เป็นตัวอะมิโนเรสนะ
ตัวตัว อันนี้ อะมิโนเรส
ครับแล้วก็ใช้คู่กับตัว
กดรี
ครับตัวนี้นะกล้องสีฟ้าใช่ไหมครับ
ที่กว่านี้ ใจปัดร่มกันเลยคิดไอ้ข้าวก็ได้
ครับ ครับชีดที่คอทาร่ายเลยใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ชีดกี่วันครั้งนี่ครับพี่เท้าชีดกี่วันครั้ง
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ
ช่วงแรกเนาะช่วงแรกที่เรื่องครั้งแต่ว่าโดยเฉลี่ยปกติเราจะชีดสม่ำเสมอเดือนละครั้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้พี่เท้าชีดไปแค่สองรอบเอง
ค่ะเกต้องหลบเองค่ะ
แต่สิ่งที่สังเกตเห็นชัดเจนก็คือน้ำหนักปั๊มเพิ่มขึ้น
ค่ะนางนับปืนพื้น
อ๋อครับอันนี้ถือว่าลูกชายประทับใจมาก
ค่ะ
ครับ โอเคถ้าวันนี้ยังไงก็ขอบคุณนะครับปีมาล่าแล้วก็ปีบุญทวีมากๆเนาะที่ได้พาพวกเรามาเยี่ยมสวนปาล์มแล้วก็ได้เล่าความประทับใจให้ฟังนะครับถือว่าใครที่ยังไม่ได้ลองใช้ก็ลองเปิดใจเนาะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับจากพี่บุญทวีตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครอยู่ในโซนนี้กับปีครามเนาะปีมาล่าตรงนี้ในพื้นที่ก็เดี๋ยวต่อไป นะครับเราจะได้ดูแลกันได้ตอนนี้ในพัทลุงนะครับก็ปลูกปาล์มกันเยอะมากเพราะว่าราคาปาล์มเริ่มดีขึ้นมากๆเนาะตอนนี้ได้ราคาเท่าไหร่อยู่ปีเช้า
สิบบาทสี่สิบค่ะ
อ่านั่นเลยครับแต่วันนี้รอบนึงก็ตีว่าถ้ากับเฉลี่ยลมกลมๆก็สามตันเนาะ
ค่ะ
สามตันก็สามหมื่นแล้วนะเออสิบห้าวันแต่งดีสามหมื่นเดือนหกหมื่นนะครับ ก็บายบายแล้ว <laughs> ปุ๋ยแพงก็สู้ใช่ไหมครับพอตอนนี้ด้วยว่านั้นแต่ว่าวันนี้เรามีแนวทางในการที่จะเพิ่มผลผลิต
ค่ะ
ถ้าผลผลิตเราเพิ่มยังไงต้นทุนเราลดแน่นอนครับยิ่งเราใช้ตัวช่วยเป็นนวัตกรรมโฟร์ทรีตรงนี้ด้วยก็ถือว่าเราได้ได้ลดลดต้นทุนไปเยอะมากๆครับที่สำคัญคือผลผลิตเพิ่มอันนี้เราได้เบี้ยเพิ่มแน่นอนครับก็ขอบคุณปีมาล่าเนาะกับปีบุญทวีมากๆในวันนี้ที่ได้มาแบ่งปันนะครับข้อมูลดีๆตรงนี้แล้วก็ได้เล่าความประทับใจให้ฟังครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ